ย่านดิ ย่านแบบไหนลูกย่านวุ้ยย่านวุ้ย ย่านวุ้ย ย่านวุ้ย นายลมยา
มันจะล้มออกมาที่ล่ะ
มันจะล่มลูก แม่ว่าแกล้งดอกแม่ว่าแกล้งดอก
บายบายเอ้ยบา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 ยพ่อนะบายบาย เออส่งจูบนะ ส่งจูบน้ำไปเลยส่งจูบอีกแค่นึงนะลูก บาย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  ไปใส่ ไปใส่
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
โอ้ยย่านบ่ไปดอก
ตกอย่าไป
น่ะรถมีไฟตาไฟออกน่ะเห็นมั้ยน่ะ
อย่าไปทางนั้นมีลวดหนามอย่าไป
รถตาไฟออกมาละเร็ว โอ้ยรถตาไฟออกปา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  ปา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 